ครับสวัสดีครับผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้แอดไลฟ์สดนะพี่น้องชม ให้อย่างรวดเร็วทันใจ ไม่ต้องรอ ตอนเย็นตอนเช้าตอนเที่ยงเอาเป็นตอนเช้าๆก็แล้วกันนะครับพี่น้อง ฮานอยวันนี้ ของเซียนกันนั่นเอง เมื่อวานนี้แตกกี่น้อยเดี๋ยวท่านผู้ชมคอยมาเบิ่งกันนะครับว่า เมื่อวานนี้ขอโทษขออภัย FC ได้ครับผมไม่ได้ลงฮานอยของเซียนกันนะครับผม เพราะว่าแอดรีบไปถ่ายถ้ำมองหันมองนี้ แบบว่า คือเวลาว่างมาเพียงพอนะพี่น้องชมคือรีบไปถ่ายทำ ตรงนี้ก็เลยลืมสนิทไปได้พี่น้องชม ลืมลงฮานอยของเซียนกันนั่นเอง ซึ่งของเซียนกันนั่นเองแตก3นอยกันเมื่อวานนี้ วันนี้ ของเซียนกันนั่นเองจะแตกกี่น้อยมาตัวไหนบ้างมาดูตัวอย่างกันครับผมเมื่อวานนี้ของเซียนกันนั่นเอง เข้าตัวไหนเข้า ชุดใดบ้างมาดูกันครับผม ครับมาดูกันนะครับผม ขอโทษขออภัยได้พี่น้องเนอะ ขอเวลาตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับผม เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนะครับการ สวนกลางป่ายางกันเลยพี่น้อง นี่ครับมาดูที เมื่อวานนี้นะครับผมเมื่อวานนี้ ฮานอย ฮานอยมันมี4รอบใช่ไหมครับผมเมื่อวานนี้ มี4รอบพี่เฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP ทีนี้ของเซียนกัน แตก90 0739นะครับผม แตก07ฮานอยแตกรอบเฉพาะกิจนะครับผมของเซียนกัน แล้วก็แตก90รอบ VP 39รอบปกติแตก3รอบครับเมื่อวานนี้อ้าวมาดูนะครับผม สถิติเมื่อวานนี้ของเซียนกันนั่นเอง ให้มากันนะครับผมนี่ครับแตก3นอยกันนะครับผม มาดูเมื่อวานนี้วันที่4 4 มกราคม กรกฎาคม มาดูครับวันนี้จะมีตัวไหน ให้ FC เอาไป จัดกันเลยครับผมฮานอยมาด่วนจีไปเสนีจ้าครับผม เอาตัวใหญ่ๆนะครับผม ฮานอย ครับฮานอยวันนี้ นี่ครับผม ฮานอยวันนี้ นี่ครับผม สำหรับคนที่ชอบนอยนะครับคนที่ชอบนอย คนที่ไม่ชอบนอยก็จัดได้นะครับผม ของวันที่ 5นะครับผม วันนี้วันที่5วันที่5/7/65นะครับผมนี่ครับ วันที่7แล้วนะครับวันที่5แล้วนะครับผม วันที่5แล้วครับผม หมายวงเล็บ เซียนกัน เซียนกันอเนกนะครับผม เซียนกันอเนก นี่ครับผม จากเซียนกันอเนกให้มา เมื่อวานนี้แตก3นอยวันนี้จะแตกกี่นอยมาดูกันครับผม มาดูเข้ารีบเข้ามานะครับผม ก่อนที่จะดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดที่โป้ขึ้นให้ได้ด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเขียนถ้า FC บอกกดนิ้วโป้ให้ แอดก็เขียนไปบ่เปลี่ยนขึ้นนะพี่น้องชมมาดูกันครับผมพูดเล่นนะครับถ้า อยากจะให้แอด ออกทุกวันก็คนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม มาดูจับคู่จับคู่กันเลยนะครับผมฮานอยวันนี้4 6เห็นไหมครับ4 6ตั้งกล้องดีๆก่อนนะครับ4 6 3 4นะครับผม40นะครับผม54 <coughs> มี4คู่แล้วครับผม4 3 4 6 3 4 4 0 5 4นะครับผม ทีนี้มาดูกันต่อนะครับผมมีกี่คู่กันนะครับมาดูกันครับ ฮานอยวันนี้ไม่มีเลขหลักเลข ติดนะครับผมจับคู่อย่างเดียวนะครับผม6 3นะครับผม6 3 0 6 6 5นะครับผม6 5เห็นนะครับผม มาดูกัน นะต่อกันนะครับผม IFC แคปหน้าจอไว้นะครับผม แล้วก็มี30 53ครับผม เดี๋ยวตัวสุดท้ายก็05นี่ครับผม เอาไปจัดกันเลยครับพี่น้องเอาไปจัดกันเลยพี่น้องชม ของ ฮานอยนะครับผมฮานอย ด่วนจีไปรษณีย์จ้าครับผม เนี่ย ของ ฮานอยวันนี้ วันที่5วันที่5กรกฎาคม 2565 จากเซียนกันเนกผู้ใหญ่ใจดี ให้มาทุกวันนะครับผม บางวันแอดก็ลืมเอาลงขอโทษขออภัยหลายพี่น้องชม เมื่อวานนี้แอดไม่เอาลงเข้า3นอย วันนี้เอาลงคลิปให้จะเข้ากี่นอยกันก็มี4 6 3 4 4 0 5 4ครับผม6 3 0 6 6 5ครับผม เห็นกันชัดเจนนะครับ แล้วก็30 53 05นี่ครับทั้งหมดจะมีอยู่10คู่พอดีนะครับผม3 3 9 10 10คู่พอดีนะครับผมแต่มันจะมีอยู่ นะครับมันมีอยู่4รอบนะครับผม รอบแรก ก็รอบ เฉพาะกิจ นะครับผม เฉพาะกิจ รอบที่สอง รอบที่สองนะครับผม รอบพิเศษ รอบพิเศษนะครับผม ส่วนรอบที่สาม รอบที่สามรอบปกติ นะครับผม รอบปกติ รอบที่สี่รอบสุดท้ายทั้งหมดจะมี4น้อย4รอบนะครับ รอบ VIP นะครับผมนี่ครับ ทั้งหมดจะมีอยู่4รอบนะครับ นี่ครับ4รอบ รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติรอบ VIP นะครับผม ทั้งหมดจะมีอยู่4รอบเด้อพี่น้อง FC ครับผม ของเราของฮานอย ฮานอยวันนี้นะครับผมเอาไปจัดกันได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเขียนในการ ให้แนวทางกันนะครับผมอันนี้แนวทางของฮานอย นะครับฮานอย วันนี้ เอาไปกันนะครับผมเอาไปรวยรายวันเอาไปจัดกันรายวัน วันพรุ่งนี้ คลิปหน้า วันพรุ่งนี้แอดก็จะออก ออกลาวพัฒนาให้นะครับผมจากเซียนกันอเนกหลังจากจบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กดนิ้วโป้ไว้นะครับเพื่อติดตาม แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนกันอเนก นะครับผม จากเซียนกันอเนกเป็นแนวทางรัฐบาลไทยหลังจากให้ฮานอยมานะครับผม ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผม หวยรัฐบาลไทยคือเป็นแนวทางให้จากเซียนกันอเนก ส่งมาให้ออกสื่อนะครับผม ก็ขออนุญาตจากท่านแล้วละท่านก็บอกว่าโอเค ออกสื่อได้เพื่อเป็นสะพานบุญให้นะครับผม แค่เป็นสะพานบุญให้ FC ที่ ยังไม่หมดหนี้เขาเรียกว่า รัฐบาลไทยหวย ปลดหนี้ก็ว่าได้นะครับผม ซึ่งสถิติของ เซียนกันอเนกนี้ก็เข้ามาตลอด แต่แอดไม่ได้ขอ ออกมาเป็น คลิปกันวันนี้ แอดจะออกมาเป็นคลิปแรกนะครับผมหลังจากจบฮานอยนะครับผม สวัสดีครับผมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม